แต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะครับ เรามาทำความรู้จักกับมาตรฐาน AMD Advantage Edition ที่โน้ตบุ๊กตัวนี้เลือกใช้ครับ เป็นมาตรฐานใหม่ของโน้ตบุ๊ก ซี พี ยู Ryzen ห้าพัน Series บวกกับการ์ดจอที่เป็น Radeon หกพัน Series เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพการเล่นเกม ร่วมกับซอฟต์แวร์ไดรเวอร์ของ AMD โดยตรงครับ รองรับเทคโนโลยีอย่าง Smart Access Memory เชื่อมต่อ ซี พี ยู จี พี ยู โดยตรงนะครับ พร้อมระบบจัดสรรพลังงานอย่าง Smart Chip ของ AMD เนาะ เช่นกันครับ หน้าจอต้องสว่างมากกว่า สามร้อย nit มีขอบเขตสีครับ ตามมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี หรือ เอ็น ที เอส ซี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Refresh Rate ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เป็นแบบ Low Delay รองรับ AMD FreeSync รองรับในส่วนของตัว เอส เอส ดี NVMe พี ซี ไอ อี Gen สาม อย่างน้อย หนึ่ง ตัวครับ มีอุณหภูมิของตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี ต่ำกว่า สี่สิบ องศาเสมอนะครับ และแบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างน้อยครับ ในการดูวิดีโอต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมง สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ นี่คือโน้ตบุ๊กที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยกันอย่างแน่นอนนะครับ กับ เอ็ม เอส ไอ Alpha สิบห้า บี ห้า อี อี เค Gaming Notebook AMD ล้วนๆ แบบ พี แอล เอ็ม ดี เลยนะครับ จาก เอ็ม เอส ไอ ที่ต่อยอดความสำเร็จจากตัว Alpha และ Bravo ในปีก่อนๆที่ผ่านมาสำหรับเจ้าตัวนี้ปิดช่องโหว่ของตัว Bravo ที่เราได้รับมารีวิวนะครับ นั่นก็คือเขาใช้การ์ดจอตัวใหม่อย่าง อาร์ เอ็กซ์ หกพันหก เอ็ม ตัวล่าสุดนะฮะตามที่หลายๆคนเรียกร้องกันมา และในตัว ซี พี ยู นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอช ตัวแรงเลย RAM สิบหก กิกะไบต์อีกด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูหน้าตาของเขากันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไปเลยฮึบกระเป๋า และตัวโน้ตบุ๊กครับ กล่องโน้ตบุ๊กเหมือนกับตัว Bravo ที่เรารีวิวกันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ กล่องมาในโทนเขียวๆ แดงๆ นะ และนี่ครับ สเปคของเขา Alpha สิบห้า บี ห้า อี อี เค ประกอบไปด้วย Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอช นะครับ แปด Core สิบหก Thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ Boot Clock สูงสุด การ์ดจอครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็ม แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ RAM สิบหก กิกะไบต์ Dual Channel Bluetooth ห้า Wi-Fi หก ครบถ้วน ครบครัน มี Windows สิบ มาให้ในตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะ เรามาดูbundle กันก่อนนะครับ กระเป๋าเขาดูแล้วไม่เหมือนกับรุ่น Bravo นะ น่าจะเป็นกระเป๋าที่เป็นรุ่นรองลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวลองแกะดูกันอีกที เพราะพอมันอยู่ในซองสุญญากาศแล้วก็ดูไม่ออกครับ แกะให้ดูกันไปเลย เอาแกะกล่องเลยนะ จะได้รู้ว่าของแถมที่เขาแถมมาเป็นอย่างไร ไม่เหมือนจริงๆด้วย ไม่เหมือนนะฮะ ตัวนี้ครับกระเป๋าของเขาจะเป็นกระเป๋าที่ไม่มีตัวหัวหุ้มนะ จะเป็นกระเป๋าทรง ราบๆมาเลยแบบนี้มีหูหิ้ว แล้วก็จะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ตรงนี้นะครับ พร้อมกับโลโก้มังกรแดงตรงนี้ ช่องด้านหน้า มีซิปซ่อนอยู่ตรงนี้ เอาไว้ใส่ของ เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ช่องหน้า นี่ฮะ นี่ ใส่ตรงนี้ตัวซิปนะครับ ซิปก็เป็น เอ็ม เอส ไอ เวอร์ชันใหม่ละ ใส่พวกอุปกรณ์อะแดปเตอร์อะไรต่างๆ หรือของกระจุกกระจิกเนาะ หูฟงหูฟัง เมาส์คีย์บอร์ดได้อยู่นะครับ ส่วนด้านในเดี๋ยวเรามา แกะดูกัน ด้านในก็จะเป็น ที่เก็บโน้ตบุ๊กนะครับ อยู่ข้างในตรงนี้สอดเข้าไปได้ แล้วก็ตรงนี้ไว้ใส่อะแดปเตอร์ก็ได้ หรืออุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ ช่องก็จะมีหนึ่งช่องสองช่อง สองช่องเท่านั้น ด้านหลังครับ หูสะพายนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มีฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับ ไม่หนามากฟองน้ำ ด้านหลังก็จะมีบุฟองน้ำรองหลังเอาไว้นะครับ แล้วก็เจาะรูไว้ระบายอากาศตรงนี้ ปรับระดับได้นะ นี่คือกระเป๋า bundle ของเจ้า Alpha นะครับ Alpha สิบห้า ก็ดูดูแล้ว อนุมานได้ว่ากระเป๋าแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ โอเค นี่คือตัวปลาเก๋าเฮ้ย ไม่ใช่กระเป๋าของเขานะฮะ งานก็สมราคาใช้ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัวโน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา แกะกล่องมาเลย เงียบ นี่จะเจอแพ็กเกจของเขาอยู่แบบนี้นะครับ แพ็กเกจของตัวโน้ตบุ๊ก มีอะไรบ้าง กล่องนี้จะเป็น อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ นี่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟยี่ห้อเดลต้านะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ในรูปแบบหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ แบบนี้ นี่เป็นหัวโน้ตบุ๊กนะ ไม่ใช่หัวแบบ power supply นะครับ หัวเล็กหัวเล็ก นี่แบบนี้ ส่วนตัวโน้ตบุ๊ก ขออนุญาต แกะสักครู่หนึ่ง ตัวโน้ตบุ๊กครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่หนักนะ มีคู่มือมาให้หนึ่งเล่ม ไม่หนัก ไม่หนักครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าน่าจะอยู่ช่วงประมาณ สองโลนิดๆนะครับ ไม่หนัก ขนาดถือว่า ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ กำลังดี กำลังดี เดี๋ยวเรามาดูกัน อุปกรณ์ออกมาทั้งหมด หมันเขี้ยวเหลือเกินของใหม่ <laughs> เสร็จเลยวันนี้โดนแน่ โดนเปิดซิงแน่ <laughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโน้ตบุ๊กกัน เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยนิดนึง เพิ่มความเท่ เพิ่มความง่ายในการรีวิวนะฮะ ซื้อมาแล้วคุ้มจริงๆ ได้ใช้ทุกอันเลยกับโน้ตบุ๊ก อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โน้ตบุ๊กเขามีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะวางเดี๋ยวเรามาดูรอบๆ body กันก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือตัว body ของเจ้าโน้ตบุ๊ก ALPHA สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แกะออกเลยนะ มีฟิล์มหุ้มมาอยู่นะครับ ป้องกันรอยแบบนี้ อ่าฟิน ฟิน นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโลโก้ Thunderbird นะครับ Thunderbird ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของทาง เอ็ม เอส ไอ เขานะครับ ในตัวที่เป็น เอ เอ็ม ดี จะใช้ Thunderbird เป็นโลโก้แบบนี้สวยนะ ตรงนี้ก็จะมีตัวพลาสติกกันรอยมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตาสีแดงแบบนี้ นก Thunderbird ข้างหลังนะครับ วัสดุจะเป็นโลหะ มีลวดลายตรงนี้ คล้ายๆกับกระโปรงหน้ารถยนต์สปอร์ตนะครับ บริเวณบานพับนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อน สอง ช่องตรงนี้ พร้อมบานพับซ้ายและขวา ฐานของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะเป็นช่องลมระบายความร้อนนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เป็นแผงลักษณะคล้ายๆกับรังผึ้งนะครับ เจาะเอาไว้ตรงนี้เพียบเลย ระบบระบายความร้อนของเจ้า ALPHA นะครับ จะเป็น Cooler Boost ไฟ นะฮะ มี สอง พัดลมและ หก heat pipe นะครับ ดูสิฮะ heat pipe ลากเห็นกันแบบสดๆแบบนี้ ผมดูแล้ว flow ลมน่าจะใช้ได้นะ พร้อมยางรองเพิ่มความสูงของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนการแกะอัปเกรดเอง ก็ขันน็อตแล้วสามารถแกะอัปเกรดได้เลย น่าจะไม่ยากมากนักนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครับ บริเวณด้านขวามือจะพบกับพอร์ตเชื่อมต่อซึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตเชื่อมต่อ Type C นะครับ และพอร์ตเชื่อมต่อ Type A สำหรับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ยู เอส บี Type C Display ได้ด้วย ต่อจอได้ด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นรองรับ Audio Combo Jack มี LAN แบบ Gigabit LAN นะครับ บริเวณด้านซ้ายมือจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง พร้อมช่องระบายความร้อนบริเวณตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งช่องนะครับ ขอบบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีร่องเอาไว้ให้เปิดตัวเครื่องออกมาแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูกันว่าข้างในเขามีอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเปิดเครื่องมากันนะครับ คุณจะเจอกับตัวแป้นพิมพ์ที่เป็นแป้นพิมพ์แบบ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้แป้นพิมพ์แบบ อาร์ จี บี สามารถปรับสีปรับแสงได้บูตเข้าเครื่องได้อย่างรวดเร็วเลย เพราะใช้เป็น เอส เอส ดี คีย์บอร์ดเป็นไฟ RGB สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ผมต้องยอมรับว่ายอดเยี่ยมทีเดียวแหละ เพราะว่าแน่นอนดีไซน์ของแป้นพิมพ์เนี่ยมันได้กลิ่นอายมาจากการที่ เอ็ม เอส ไอ เขา collaboration กับทาง Steel Series เนาะดังนั้นแป้นพิมพ์ในแต่ละตัวเขาดีมากๆอยู่แล้วสำหรับ เอ็ม เอส ไอ พร้อมกันนั้นจะมีในส่วนของตัวแป้น numpad นะครับ แป้นตัวเลขมา shortcut ต่างๆ ครบครันเหมือนเดิมนะครับ แป้นพิมพ์ก็กดได้แบบหนึบๆ เด้งสะท้านมือดีทีเดียวนะครับ พร้อมดีไซน์ที่ผมว่ามีกลิ่นอายของความเป็น Bravo อยู่พอสมควรทีเดียวนะฮะ ไม่แปลกหรอกเพราะเขาเป็นพี่น้องกันนะครับ ตัว touchpad นะครับ เป็น touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะฮะที่ระบุเอาไว้เป็น Ryzen เจ็ด กับ Radeon RX หกพันหกร้อย เอ็ม นะครับ ตัวนี้ RAM GDDR หก แปด กิกะไบต์ อีกด้วยนะครับ ในฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ของตัวโน้ตบุ๊กนะ ที่จะประกอบไปด้วยตัว AMD Smart Shift นะครับ ซึ่งเป็นการปรับการใช้งานระหว่าง เอ พี ยู กับตัวการ์ดจอแยก ถัดมาจะเป็น Cooler Boost ไฟ ระบบระบายความร้อน ระบบเสียง Hi-Res Audio นะครับ เวลาต่อหูฟังต่างๆ ที่รองรับ Hi-Res จะได้ระบบเสียงที่เหนือกว่าเนาะ เอ็ม เอส ไอ Center นะครับ ตัวปรับในเรื่องของรอบพัดลม เช็คอุณหภูมิ ปรับสีไฟต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายทีเดียว ถัดขึ้นมาครับ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ไอ พี เอส Level ขนาดของเขาคือ สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอแบบด้าน ด้านบนครับจะมีกล้องเว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ พี มาให้ หนึ่ง ตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าใช้ตัวนี้กันนะฮะ นั่นก็คือ ซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center พอเข้ามาในตัว เอ็ม เอส ไอ Center นะครับ ก็จะเจอกับตัวเรื่องของการวัดรอบพัดลมนะครับ เปอร์เซ็นต์การใช้งานอุณหภูมิต่างๆ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นหัวข้อฟีเจอร์มีให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gaming Mode Smart Priority User Scenario นะครับ รวมไปถึงโหมดต่างๆ ที่เราสามารถเล่นได้อย่างเยอะแยะมากมาย และโหมดที่นี่ครับควรจะต้องเล่นเลยก็คือ Mystic Light นะครับ ในเรื่องของการปรับไฟนะครับนะเราต้องมาเปิดเป็นโหมด Color Shift กันนะครับ เพื่อที่จะให้สีไฟมันสลับได้อย่างสวยงามมากขึ้นเนาะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ว่าชอบแบบไหนอย่างไร เรียกว่าซอฟต์แวร์ตัว เอ็ม เอส ไอ Center นี่ ทำได้หลากหลายมากเลยเนี่ยฮะไฟคีย์บอร์ดปรับออกมาแล้วสวยงามทีเดียว และอีกหนึ่งโหมดที่ผมชอบมากก็คือโหมดเร่งรอบพัดลมนะครับ กดตรงนี้ มาแล้วฮะ รอบมาฮะทำให้ช่วยการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็อีกหนึ่งโหมดครับ เป้าครับ เป้าเล็งฮะ กดฟังก์ชันแล้วก็ลูกศรลงนะฮะ จะเป็นเป้าเล็ง ทำให้สามารถมีเป้าได้แม้เราใช้ปืน sniper ภายในเกม แอบขี้โกงนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ก็คือในส่วนของภาพรวมของเจ้า ALPHA สิบห้า ในเรื่องของการออกแบบก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการใช้งานจริงและการอัปเกรดมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวลองเอามาใส่เข้ากระเป๋าสิจะเป็นยังไงนะ กระเป๋ามันจะพอดีไหมเอ่ย แต่จริงๆมันก็น่าจะพอดีแหละ เพราะว่าเขาออกแบบมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วก็เอากลับบ้านไปเล่น <laughs> นี่ฮะ เอ้ยได้นะ พอดีเลย เออ พอใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ย มันก็ดูตุงๆดีนะฮะ นี่สวยดีนะครับ แบกกลับบ้านได้เลยนะครับ ใส่กระเป๋าขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์อะไรต่างๆนะครับ ไปเล่นที่บ้านได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของผลทดสอบกันต่อได้เลยครับ ตามไปดูกันสำหรับการอัปเกรดบนเจ้า ALPHA สิบห้า นะครับ ทำได้ค่อนข้างที่จะง่ายสะดวกมาก ก็คือขันสกรูน็อตทั้งหมดนะครับ แล้วแกะฝาออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ด้านล่างสุดจะเป็นที่อยู่ของตัวแบตเตอรี่นะครับ ถัดขึ้นมาจะเป็นตัว เอส เอส ดี ตัวนี้จะใช้ เอส เอส ดี จากทาง Micron นะครับ มีใส่มา หนึ่ง เทราไบต์ หนึ่งตัว และคุณยังสามารถที่จะอัปเกรดตัว เอส เอส ดี ได้อีกหนึ่งแถวนะครับ รวมกันเป็นสองแถว ซึ่ง เอส เอส ดี จะรองรับแบบ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตัว สองสองแปดศูนย์ เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นตัว RAM ซึ่งใส่มาให้ในรูปแบบสองแถวนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อย แปด กิกะไบต์ คูณ สอง บัส สามพันสองร้อย นะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นที่อยู่ของช่องระบายความร้อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนสำหรับตัวการ์ดจอ และด้านนี้จะเป็น ซี พี ยู นั่นเองนะครับ Heat Pipe จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก เส้นนะครับ แล้วก็จะมีพัดลม สอง ตัว ก็จะเป็นตาม standard ของ เอ็ม เอส ไอ ในตัวมาตรฐาน Cooler Boost ไฟว์ นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของพอร์ต เขาก็ยังใช้พอร์ตหลักๆอยู่บริเวณด้านขวาอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู gen หน้าๆ ดูสิว่าเขาจะแก้มาไว้ด้านซ้ายไหม แต่เขาทำแบบนี้มาต้องนานแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมขัดใจนิดนึงนะครับ ในส่วนของการดีไซน์ฝั่งนี้ครับ
And visionary, he sees what others do not.
We will give them a show like no other.
With his ability to sense the heartbeats of those around him, Seer stalks his enemies like a graceful predator.
Your heart must beat with passion to the very end.
He can summon microdrones from his heart chamber to emit a delayed blast, interrupting and revealing enemies.
I do my best work with a captive audience. Now is the time for fascination.
And no one can hide from Seer's ultimate display. When deployed, his heart chamber casts a microdrone net over an area,
Do not hide your true colors. They are your strength.
revealing the location of enemies moving heavily within it.
Take comfort. You could not have prepared for me.
Like moths to a flame, Seer's grand performance may lead to your demise, but take comfort that your passing will be breathtaking.
Your heart cried out for this. Do not blink.
โอ้โห กระเป๋าใหญ่ใส่ได้ทั้งตัวไม่ใช่นะหยอกหยอกอ่ะ นี่แหละครับก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพความสวยและหน้าตาของเจ้า เอ็ม เอส ไอ ALPHA สิบห้า ที่เป็น พี แอล เอ็ม ดี ตัวใหม่ล่าสุดเลย ALPHA สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยภาพรวมนะครับ ถือว่าครบเครื่องนะ เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่สเปคดีทีเดียว ซี พี ยู แรงการ์ดจอเยี่ยมนะครับ แรมเยอะ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ด้วย หน้าจอก็เป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อีก สีไฟก็สวยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มองหาโน้ตบุ๊กแบบครบเครื่องสักตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้ครับ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะ กระเป๋าก็เท่ โน้ตบุ๊กก็สวยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะให้ลองไปสัมผัสดูกันนะครับ เพราะจะซื้อโน้ตบุ๊กกันทั้งทีไปลองใช้เองด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า feeling ในการใช้งานของมันเป็นยังไง แต่ผมบอกได้เลยว่าเจ้า เอ็ม เอส ไอ เนี่ย โดยมากเนี่ยจุดเด่นของมันคือคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เองก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นของมัน คีย์บอร์ดเจ๋งมาก พิมพ์มันมาก สเปคอย่าง Ryzen เจ็ด รวมไปถึงการ์ดจอ หกพันหกร้อย เอ็ม ก็ดีมากเช่นกันนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหา gaming โน้ตบุ๊กแรงๆ เจ๋งๆ สักตัว ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ ว่าเขาจะเปิดราคากันที่เท่าไหร่อย่างไร ถ้าให้ผมมองนะ ราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สามหมื่น ปลาย สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง สี่หมื่น กลางๆนะครับ เดี๋ยวรอดูราคาจริงกันว่าจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับ เอ็ม เอส ไอ ALPHA สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณทาง เอ็ม เอส ไอ ที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กมาให้ได้รีวิวกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ